ทีนี้คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการสื่อสารแน่นอนว่าในยุคปัจจุบันนะครับก็มีความสำคัญเรื่องของการสื่อสารมากขึ้นโดยเฉพาะถ้าการสื่อสารนั้นสามารถสื่อสารได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับทางวุฒิสภาครับมีการเปิด
ค่ะ
call center วุฒิสภาขึ้นนะครับที่ชั้น2นะครับโซนกลางฝั่งวุฒิสภาครับได้มีการพิธีเปิด call center วุฒิสภาโดยมีทางด้านศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภานะครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานครับโดยมีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ภัยรองประธานวุฒิสภาคนที่1นายสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่2นางสาวนภาพรใจสัจจะเลขาธิการวุฒิสภาร่วมด้วยนะครับคณะผู้บริหารและบุคลากรสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเข้าร่วมพิธีโดยประธานวุฒิสภาครับเปิดเผยบอกว่าปัจจุบันเทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้าและได้สร้างสรรค์การสื่อสารรูปแบบใหม่ที่มีความสะดวกรวดเร็วระบบราชการจึงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนสู่ความเป็นดิจิทัล 4.0 ในการนำเครื่องมือนะครับมาใช้ในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพทันสมัยถูกต้องครบถ้วนและยังสามารถเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจากหลายแหล่งและก็หลายมิติครับโดยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้รับบริการเพื่อให้วุฒิสภานะครับก้าวสู่ความเป็น Smart Senate ครับเพื่อเป็นที่มีความน่าเชื่อถือไว้วางใจและเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงครับ
และการเปิดศูนย์บริการวุฒิสภาครบวงจร One Stop Service Call Center วุฒิสภานับเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง กับประชาชนทุกภาคส่วนในการเข้าถึงบริการแบบครบวงจรเบ็ดเสร็จณจุดเดียว One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกได้อย่างรวดเร็ว ลดระยะเวลาในการให้บริการ และลดความซ้ำซ้อนในการปฏิบัติงาน พัฒนาไปสู่การบริการเชิงรุก โดยจะมีการรวมเอา 5 สำนักหลักในการให้บริการไว้ที่ Call Center วุฒิสภาค่ะ ประกอบไปด้วยสำนักประชาสัมพันธ์สำนักการประชุมสำนักกฎหมายสำนักวิชาการ และสำนักบริหารงานกลางค่ะ
นอกจากนี้ครับก็ยังมีการเพิ่มช่องทางนะครับการให้บริการในรูปแบบออนไลน์ครับโดยการติดต่อสอบถามผ่านทางแอปพลิเคชัน Line หรือว่า Line Official นะครับ Senate Call Center เพื่อเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการด้วยความสะดวกรวดเร็วลดระยะเวลาการใช้บริการนะครับอีกทั้งยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการให้บริการของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการปรับเปลี่ยนเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้มีความครอบคลุมแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการอย่างครบวงจรด้วยนะคะได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ